So, just care. Last selection of peace, peace, attack. Everybody love the big show time.
เอสพลานาดซินิเพล็กซ์งามวงวานแครายที่สุดแห่งโลกอลังการบันเทิง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะ เจอกันเช้าๆเมื่อไหร่เช้าๆแบบนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ กับรายการ Major Gold Pass ขุมทรัพย์คนรักหนังว้าวสุดยอดครับ ขอบคุณด้วยครั้งสำหรับเมเจอร์นะฮะที่ใจดีใจดีครับ มอบบัตรหนังแจกให้ทุกวันวันละ 100 ใบ 10 รางวัลครับ รางวัลละ 10 ที่นั่งนั่นเองนะครับผมเอาล่ะ แน่นอนครับ เจอกันเช้าๆตอนเช้าหลายต่อหลายคนก็กำลังจะไปโรงเรียน รวมถึงหลายต่อหลายคนก็กำลังจะไปทำงาน แต่หยุดขอเวลาสักประมาณไม่เกิน 10 นาทีครับ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดี ได้ดูหนังฟรีๆกับเมเจอร์ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมมีภาพยนตร์เรื่องใหม่มา แนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน แต่ก่อนอื่นขอเฉลยคำถามจากเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Last Airbender นั่นเองนะครับผมพี่ชาวถามไปว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ทั้งหมด 4 ธาตุด้วยกันนะครับ และเมื่อวานนี้เนี่ยผมให้ choice กับคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้ว 1. ดินน้ำลมไฟ หรือว่าเป็น 2. น้ำเต้าปูปลา <laughs> และคำตอบที่ถูกต้องก็คือทำดินน้ำลมไฟเย้ ทีมงานเราจะโทรกลับไปถ้าคุณเป็นผู้โชคดีของเรานั่นเองนะครับผมหรือเข้าไปเช็คได้ที่ www.majorcineplex.com ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับหนังใหม่ในรอบสัปดาห์วันนี้นะครับพี่ชาวขอฉายแบบ Exclusive เลยทีเดียวนะครับ สามารถไปชมได้กัน 2 สถานที่นะ ที่แรกก็ไปกันที่ Major Cineplex รัชโยธินนะครับ อีกหนึ่งโรงครับ เอสพลานาดซีนีเพล็กรัชดา เป็นหนังในแนว romantic comedy นะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ โดยได้นักร้องสุดฮอตสาวสวยของเรานั่นคือเจนนิเฟอร์โลเปสนั่นเองนะครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เธอขอพลิกบทบาทครับ อยากจะเป็นเจโลเบลโลอะฟังชื่อแล้วเนี่ย ลองสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าตาดีตาไวได้ดูฟรีแต่ถ้าตาไม่ดีเสียตังค์ดูอาจจะเป็นคำถามของเราก็ได้นะครับ กับภาพยนตร์ romantic comedy เรื่องนี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Backup Plan นั่นเองนะครับ
You're one of my best friends. Don't you want to help me? I mean, we don't have to have sex. Just give me your sperm.
Thought I'd be married with kids by now, but I still haven't found the one.
The elusive one. Good luck.
Guess it's time for my backup plan.
Are you high? It says here he has red hair and freckles.
I have a feeling that you and CRM 1014 are going to make beautiful babies.
Taxi! Oh, excuse me. I didn't see you.
I saw you see me.
You gonna see him again? I think so.
So, just here.
I'm pregnant.
You're early. I'll be a minute. 3 to 5 minutes, actually.
Congratulations!
Holy, there's something that I have to tell you.
I have something I need to tell you too.
You go first.
I love you. It's not the answer I was hoping for.
The Backup Plan.
มาถึงคำถามประจำวันนี้กันบ้างดีกว่ากับภาพยนตร์เรื่อง The Backup Plan นั่นเองนะครับคำถามผมเชื่อเลยครับว่าคุณผู้ชมตอบได้แน่นอนฟังดีๆนะครับ ถามว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เจโลของเราเนี่ยอยากจะตั้งอะไร ระหว่าง 1. ตั้งครรภ์ 2. ตั้งไข่ <laughs> อันนี้ทำท่าไม่ได้จริงๆเพราะไม่มีอุปกรณ์ตั้งไข่กับตั้งครรภ์คุณผู้ชมคิดว่าอะไรรีบส่ง SMS มานะครับ 422-1421 นะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยตอบถูกเป็น10ท่านแรกจะโทรศัพท์กลับไปบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้โชคดีหรือไม่เข้าไปเช็คได้ที่ www.majorcineplex.com นั่นเองนะครับเอ้าซีซีมานี่เลยครับโอ้โหไปไหนมาฮะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกตั้งใจมาเลยค่ะ
มาที่นี่เลย
ใช่
คุณผู้ชมครับถ้าเจอน้องซีซีกับเชาๆนะในช่วงท้ายรายการเราแน่นอนครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันวันนี้ซีซีมีอะไรมาฝากฮะ
วันนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนหนังบุญชูนะคะ
บุญชูสระอูยาวยาว
เราจะให้ดูหนังบุญชู10ได้ในราคาพิเศษ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ มีอะไรฟรีมากอยากรู้ไหม
ไม่ได้โกหกนะ อยากรู้ดิว่ามีอะไรฟรีกันบ้างโบลิ่งฟรีไหม
มี ฟรีค่ะ
โอ้โหสุดยอดคาราโอเกะ
ฟรีค่ะ
โอ้ยเยี่ยมไปเลยมาแล้วมันมีอะไรอีกอะ
<laughs> ยังมีโอกาสลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ซูซูกิเจลาโต้ฟรีอีกด้วยนะคะ
มอเตอร์ไซค์เจลาโต้
โปรโมชั่นอะเริ่มวันนี้แล้วนะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ที่ Major Cineplex และก็ EGV ทุกสาขาทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ majorcineplex.com
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่ต้องโทรหามันน้อง
Just